ดีจ้ามื้อนี้ยายแดงมา ไป ไทย เกษตรแปลงใหญ่นำหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ผักไส้ค่ะเออผัก มะระขี้นกค่ะ มาประชุม เกษตรแปลงใหญ่นำเพิ่นกันเนี่ย ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีอันนี้บวบเพิ่นกำลัง เป็นหน่วยค่ะ ดีมาประชุมนำเพิ่น กำลังงามเนาะค่ะ ยายแดงก็บ่ได้ อยู่กินข้าวนำพี่น้องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ออกมา ประชุมนำเพิ่นจ้ะ ต่อไปนี้ยายแดงยังบ่ค่อยได้กินข้าวแล้วค่ะ มีแต่อีออกเนาะค่ะเนาะ จักน้อยก็อีมา แล้วก็ตอนลูกน้ำยุงลายค่ะจักน้อยเนี่ย นี่ก็เลยมื้อนี้ก็มา เบิ่งเกษตรแปลงใหญ่นะคะต้น มะละกอเนาะค่ะเนาะต้นมะละกอนะ มะฮุ่งค่ะเป็นแถวเนาะค่ะ เพิ่นได้เป็นเกษตรนะ นี่ก็เป็นป่าพริกเพิ่นค่ะ น้ำเพิ่นก็ ไอ้เจาะบาดาลเนาะค่ะนะ ก็บ่ได้สัมภาษณ์ไอ้บ่ได้ ขออนุญาตเพิ่นนะคะแต่เพิ่นน่ะอยู่นำนายเนาะค่ะเนาะ เลยต้องมาถ่ายเอง นะคะ บักฮุ่งหน่วยใหญ่บ่ค่ะพี่น้องพูดน่ะ มึงดู พี่น้องจ้ามาเบิ่งโลดพุ่นน่ะ ยายแดงสะอ่อนกระดอกกระเดี่ยพุ่นน่ะอยากให้พี่น้องมาเห็นเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ของยายแดงทุกคนนะโอ้ บักฮุ่งบักกอ ดกเนาะค่ะอันนี้มะระค่ะ มะระน้อยนะคะ กินกับ ป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ของยายแดง ก็ได้มากิน เดี๋ยวยายแดงซื้อไปฝากเนาะค่ะเนาะ งามงามนะคะ กับป่นปลาทู งามกระโดกกระเดี่ยอยากให้ พี่น้องของ ยายแดงมาเห็นเด้ค่ะงามหลายพุ่นน่ะ หน่วยก็กำลังนี่เนาะค่ะเนาะกำลังใหญ่นี่เพิ่นก็เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ อืม นะคะ คงก็ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะเต็มต้นอยู่ ตรงนี้ก็เพิ่นก็เก็บไปขายหลายรอบแล้วค่ะคุณนะคะ อืม นะคะอันนี้เพิ่นเก็บแล้วค่ะมันก็บอก นะคะ กลางหน่วยใหญ่ค่ะก็หน่วยบ่ เพิ่นเก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ เจ้าของเพิ่นบอกไทยโลดท่านว่าเพิ่นอยู่นำนายอยู่ค่ะ ตอนนี้นะ โอ้งามกระโดดค่ะ งามคักเนาะค่ะเนาะ จ้า เอฟ ซี ของยายแดง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงงาม กดได้กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ที่ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะนะ ที่ได้ เป็นหมู่กันเรื่อยๆเป็น ตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นเก็บไปแล้วค่ะมันน้อยบ่ใหญ่ปานใดค่ะหลายรอบแล้วกันนะ ให้ยายเบิ่งค่ะ งามงามค่ะ น้ำเพิ่นก็ เจาะเอาบาดาลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นทำการเกษตรปลอดสารพิษค่ะปลอดสารพิษรับรองได้ค่ะกินสดๆเลยค่ะ จ้ากะ ยายแดงก็ขอจบไปแค่นี้กันเนาะกันเนาะกดไลค์กดแชร์ยายแดงด้วยด้วยจ้า นี่ค่ะ ไม่ใหญ่ปะค่ะพุ่นอ่ะ จ้าสวัสดีจ้า พบเจอกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ